ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เอาท์เลทคิซาราสึ เรามาด้วยรถนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่เอาท์เลทมอลล์นะคะ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด ตรงชิบะนะคะ อันนี้มีชื่อว่าคิซาราสึどこから始まればいい？こんな。ちょっとおしっこ行くね。ちょっとトイレ行くね。
มาแล้วพูม่าจ้า นางชี้ไปที่เดรส อันนั้นมันไม่สวย เอาเสื้อยังดีกว่าเลย อุ๊ยอันนี้ถูก ยังไม่มีรองเท้าสีดำพอดี <laughs> ไหนดูราคา 3,500 มีสีขาวกับสีดำ ไหนลองสิ ใส่แล้วสวยอยู่เดล่า โอเคอยู่น้ำหนักเบาดี ได้อยู่ เฮ้ยน่ารักอ่ะ ชุดวอร์มชุดวอร์มภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ปาจามะชุดนอน <laughs> ก็มันเหมือน ราคา 3,990 อุ๊ยเฮ้ยนี่อะไร กระเป๋าผ้าร่ม สีแสบตาดีจังเลยค่ะ มีโลโก้พูม่าตรงนี้ด้วย สินค้าแคมเปญซื้อเสื้อรองเท้ากางเกงจะได้กระเป๋าลด 50 บาท อ๋อคือต้องซื้อนะ ต้องซื้อก่อนใช่ไหม ชอบสีจังเลย อยากเป็นเจ้าแม่ colorful มีกระเป๋าเป้ด้วยจ้า สีเหลืองสดใส น่ารัก อุ้ยเสื้อสวย มีเซ็ตกางเกงด้วยนะ สีเหลืองก็มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาขานี้มีรองเท้าเด็กเข้าหรอ 2,500 ที่เอาท์เลทโตเกียวถูกกว่านะ มีคู่ละ1,000 เยนขายด้วย
うん。わかんない。